สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน คลิปนี้ก็มาพบกันอีกครั้งนะครับกับผมอาจารย์มหาศาลแสนราชสีห์ คลิปนี้ก็จะพาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกคนทุกท่าน มาไกด์ไลน์ดวงชะตา พยากรณ์ดวงชะตาของชาวราศีธนู หรือชาวลัคนาราศีธนู ประจำเดือนกรกฎาคม 2564 ว่าดวงของท่านจะเป็นไปในแนวทางใดทิศทางใด ซึ่งบุคคลที่เกิดในราศีธนู คือบุคคลที่เกิดในช่วงวันที่ 16 ธันวาคมถึงวันที่ 15 มกราคม ซึ่งในเดือนนี้ดาวก็มีการโคจรเปลี่ยนแปลงย้ายตำแหน่งเช่นเดียวกัน วันที่ 2 ดาวพุธย้ายเข้าราศีเมถุน วันที่ 9 ดาวเกตย้ายเข้าราศีสิงห์ วันที่ 17 ดาวอาทิตย์ย้ายเข้าราศีกรกฎ วันที่ 20 ดาวอังคารย้ายเข้าราศีสิงห์ ดาวพุธย้ายเข้าราศีกรกฎ และดาวศุกร์ย้ายเข้าราศีสิงห์ ซึ่งดาวที่คุณในตำแหน่งมหาจักรคือดาวอาทิตย์ ดาวที่คุณในตำแหน่งราชาโชคก็คือดาวศุกร์และก็ดาวอาทิตย์ ส่วนดาวที่โทษเป็นนิจก็คือดาวราหู ให้คุณในตำแหน่งเกษตราธิบดีก็คือดาวเสาร์และก็ดาวพุธ ซึ่งดาวที่มีการโคจรเปลี่ยนแปลงย้ายตำแหน่งในลักษณะนี้ในเดือนนี้จะส่งผลต่อชาวราศีธนูยังไงนั้น เรามาพูดมาคุยกันในด้านแรก ดวงการเงินของชาวราศีธนู ประจำเดือนกรกฎาคม 2564 นี่นะครับ ในช่วงที่ผ่านมายาวไปจนถึงช่วงเดือนกันยานะครับ ดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินนะครับ โคจรมาพักองศา จะส่งผลให้ในช่วงนี้ ชาวราศีธนูก็ยังจะมีค่าใช้จ่าย มีรายจ่ายเข้ามาอย่างต่อเนื่อง การเงินเรียกว่าเกิดการชะลอตัว หรือต้องรอเงินจากการทำงานจากการประกอบอาชีพต่างๆ ที่ท่านอาจจะทำเสร็จแล้วแหละ แต่มันยังไม่ได้รับเงินตามสัญญาที่ท่านตกลงกันไว้ หรือมีการเลื่อนนัดหมายการจ่ายเงินออกไป เพราะว่าเอกสารต่างๆนะครับ ยังไม่สมบูรณ์ยังไม่เรียบร้อย ทำให้ตัวท่านเองต้องเอาเงินตัวเองนะครับ ออกไปจ่ายออกไปก่อนนะครับ ใช้จ่ายให้กับลูกน้องซื้อวัสดุอุปกรณ์ต่างๆ หรือบางคนบางท่านนี่นะครับจำเป็นต้องขายสิ่งต่างๆ ที่มีอยู่บางชิ้นบางอัน เพื่อให้ได้เงินมานะครับ ใช้จ่าย มีโอกาสที่จะหมดเงินไปกับการดูแลสุขภาพ หรือการโยกย้ายที่อยู่อาศัยที่ทำงาน แต่ชาวราศีธนูนะครับ ท่านก็ไม่ต้องไปวิตกกังวลอะไรมาก ถึงแม้ว่าดาวการเงินจะพักองศา แต่ด้วยความเป็นเกษตราธิบดีของดาวเสาร์ดาวเจ้าเรือนการเงินนี่นะครับ ก็จะทำให้การเงินที่มันมีปัญหาการเงินที่มันมีอุปสรรค สามารถที่จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ส่วนการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคก็ต้องบอกเลยว่าในเดือนนี้ยังไม่เหมาะสมมากนัก เพราะการที่ท่านลงทุนเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคไปแล้ว มีโอกาสน้อยมากนะที่ท่านจะได้รับผลตอบแทนหรือได้รับผลประโยชน์จากการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคนั้น อันนี้นะครับคือดวงการเงินและโชคลาภของชาวราศีธนูตลอดเดือนกรกฎาคมก็จะประมาณนี้ ต่อมาด้านที่2ด้านที่2นี่เป็นดวงด้านการงาน ของชาวราศีธนู ประจำเดือนกรกฎาคม 2564 นี้นะครับ ดาวพุธ ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการงานในช่วงที่ผ่านมา โคจรเป็นอริกับดวงชะตา จะส่งผลให้ในช่วงนี้ชาวราศีธนูมักจะมีปัญหากับเพื่อนร่วมงาน กับทีมงาน การงานเกิดการติดขัดมีปัญหาบ่อยๆ นะครับ การงานอาจถูกเลื่อนออกไปบ่อย นะครับ การงานอาจถูกเลื่อนออกไป หรือมีการขยายสัญญาต่างๆ บางคนบางท่านนะครับ อาจจะต้องออกจากงานกันเลยทีเดียว ส่วนในช่วงหลังจากวันที่ 2 เป็นต้นไป การงานจะดีขึ้น เพราะดาวพุธซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการงานเนี่ยนะครับ ออกจากเรือนอริโคจรเข้าสู่ราศีเมถุน ได้ตำแหน่งเกษตร ตาธิบดี ร่วมกับดาวอาทิตย์ที่ได้ตำแหน่งราชาโชคเพราะนั้นจะส่งผลให้การงานเริ่มมีความราบรื่นไหลลื่นค่อยๆดีขึ้นนะครับ เกิดความสำเร็จในด้านต่างๆ การลงทุน การร่วมหุ้น การทำธุรกิจกิจการโครงการโปรเจกต์ต่างๆ ก็เกิดความก้าวหน้านะครับ ในสิ่งที่ท่านคิดในสิ่งที่ท่านหวังเป็นไปตามแผน นะครับ เกิดความสำเร็จในเรื่องของการงาน การเปลี่ยนงาน การย้ายงานก็มีโอกาสที่จะเจริญก้าวหน้า นะครับ ส่วนโดยเฉพาะท่านที่ทำงานหรือประกอบอาชีพที่มีคู่แข่งมีศัตรูมีคู่ขัดแย้ง นะครับ มีศัตรูมีคู่แข่งหรืออาชีพที่มีคู่แข่งเยอะนี่นะครับ คือศัตรูคู่แข่งจะแพ้พ่ายไป นะครับ โดยรวมถือว่าการงานตลอดเดือนนี้นะครับ ถึงแม้ว่าช่วง ต้นเดือนอาจจะมีปัญหาบ้าง แต่หลังจากวันที่ 2 เป็นต้นไป การงานจะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ โครงการโปรเจกต์ต่างๆ ก็จะให้ผลตอบแทนเป็นไปตามเป้าหมายเป็นไปตามที่ท่านคิดที่ท่านหวังนะทุกสิ่งทุกอย่าง อันนี้คือดวงในเรื่องของการงาน ของชาวราศีธนูก็จะประมาณนี้ ต่อมาในด้านสุดท้ายท้ายสุดในคลิปนี้นี่นะครับ เป็นดวงในเรื่องของความรัก ของชาวราศีธนู ประจำเดือนกรกฎาคม 2564 ดาวเจ้าเรือนความรักก็โคจรได้ตำแหน่งที่มั่นคง และในเรือนความรักก็มีดาว ที่ได้ตำแหน่งสัมพันธ์ที่ดี จะส่งผลให้ความรักในเดือนนี้สำหรับคนที่มีครอบครัวมีคนรักแล้วมีความรักแล้วนี่นะครับ ในช่วงที่ผ่านมา ก็อาจจะมีปัญหาทะเลาะกันบ้าง ในเดือนนี้ปัญหาที่มีก็จะดีขึ้น สามารถปรับความเข้าใจทำความเข้าใจกันได้โดยง่ายนี่นะครับ มีโอกาสได้ทำงานร่วมกันกับคู่ครองกับคนรัก ส่วนทางด้านคนโสดนะครับ ก็จะมีคนเข้ามามากขึ้น อาจได้เจอคนที่ถูกอกถูกใจ ซึ่งเป็นคนที่มามีอายุมากกว่าท่าน หรือได้คบได้เริ่มสานความสัมพันธ์ เริ่มความสัมพันธ์กับเพื่อนนะ สมัยเรียนเพื่อนเก่านะครับ หรืออาจจะได้พบรักจากการเข้าร่วมกลุ่ม การเข้าสังคมกับคนที่ชอบที่รัก ในเรื่องเดียวกัน เช่นการเข้ากลุ่มทางออนไลน์เป็นต้น โดยรวมก็ถือว่าความรักอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ ทั้งคนโสดและคนมีครอบครัว อันนี้คือดวงนะครับที่พูดมาทั้งหมดทั้งมวลนี่คือดวงชะตาโดยภาพรวมโดยทั่วไปของชาวราศีธนู หรือชาวลัคนาราศีธนูก็จะประมาณนี้ ย้ำว่าเป็นการพยากรณ์การไกด์รายดวงโดยภาพรวมไม่ได้เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง นะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมขอให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกคนทุกท่าน จงมีความสุขสุขภาพแข็งแรงคิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา และสำคัญที่สุดขอให้ผ่านพ้นช่วงวิกฤตการณ์โรคระบาดนี้ไปได้ด้วยดีเฮงเฮงรวยๆตลอดกาลและตลอดไปขอบคุณและสวัสดีครับ